เฮ้ยว่าเดี๋ยวก่อน
ฮะ
แข่งอะไรก็แข่งกันได้แข่งอายุแฟนคลับกันดีกว่า
โห ผมยอมก่อนเลยผมยอม
เอาไหมแฟนคลับใครอายุมากที่สุด
เริ่มจากของพี่พาดก่อนครับ
ของพี่มากสุดน่าจะเป็น84
ยังมาไหวอีกเหรอเนี่ย
อ๋อใช่ใช่อุ้ย 84 แล้วเหรอ
ส่ง DVD ไปให้ที่บ้านไหม
วันนั้นเพิ่ง72เองนะ84แล้วเหรอมีเหรอ บ้า75ใช่ไหม คุณยาย72คนหนึ่งใช่ไหมคะแล้วก็ป่านนี้3ปี75แล้ว มีมากกว่านั้นไหมคะของแฟนกับพาด87เหรอคะของพาดเหรอของตุ้ย87แล้ว
ยังไงก็ตามนะพี่ผมบอกตรงๆว่าผมไม่อยากจะยกขึ้นมาเพราะว่า
เท่าไหร่
ผมชนะแน่นอน จะบอกว่าปู่เย็นเนี่ยแฟนคลับผมเอง แกเพิ่งเสียไป
อายุเท่าไหร่
102
ที่อยู่
ไม่ใช่ละ
ที่นั่งอยู่ในเรือ
นั่น
อยู่แม่น้ำเพชร
นะ
ผมมาไปหาแกตลอดเลยเอาซีดีไปให้แกฟัง
จริงเหรอ
ปู่เย็น
108
นี่ โกหกละ
108 ครับ
โกหกละ
ตายแล้วใช่ครับ
เอานี่เอาคนเสียชีวิตมาเล่นกันเลยเหรอคะ
เสียไปนะครับ
เอาจะเอาไปไหนล่ะฉันกับว่านต้องร้องเนี่ย
ก็นึกว่าไปลองกันแล้วอ้าว มาตอนนี้ <laughs> เป็นการดึงสแตนที่ได้แบบว่าได้
ไม่แต่ว่าเราเอาไงเราจะคุยหรือเราจะเล่นต่อ
ไอ้เล่นดิพี่จะบ้ามีเหลือเพลงอีก ไหนๆแล้วไหนๆแล้ว
ตกลงนะคะฟันธงนะคะของว่านชนะเลิศนะคะ เป็น
ผมขอมอบเวทีนี้
ไม่ พี่ว่าเป็นความปิติยินดีของพี่มากเลย พี่เข้าใจผิดมาตลอดเลยว่า แฟนคลับพี่เป็นรุ่นราวคราวแม่มากที่สุดนะคะ
ถึงแม้อายุจะมากแต่ก็มากไปด้วยคุณภาพ คือถ้าคุณภาพไม่ค้ำแน่น
แอบหัวเราะมีปิดปากด้วยนะ
นี่อันนี้คือมารยาทของกุลสตรี แฟนคลับผมไม่
ปิดปากด้วย
มีคนไหนที่ไม่มีความกุลสตรี
แล้วทำไมของพี่นั่งน้ำลายไหลย้อยเลย
หลับครับหลับ
ของพี่
เอ้า
จะเป็นแบบว่าบ้านๆลุยๆนะ
ดีครับ
ฟรีแลนซ์
เอาลงไม่ร้องเอาลงเลย
อ่ะ
อ้าวนี่
ลองก็ได้
ช่วงสุดท้ายท้ายสุดของ
ค่ะ
ตุ้ยว่านและพี่ภาคนะฮะ
เดี๋ยวเราลันไปเลยนะเราไม่คุยกันอีกแล้วนะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะฮะสำหรับความประทับใจที่เราอยู่กันมาเกือบ2
ลั่น
ชั่วโมงเต็มแล้วนะ
ใช่
ไม่ลงได้ไหม
เวลาช่างผ่านไปรวดเร็วนะแต่ไม่เหมือนใจพวกเรานะ
ทำไมฮะ
ฮะใจพวกเราไม่ได้รักใครง่ายๆไม่ได้รักใครเร็วเหมือนเวลานะ
ไปเร็วกว่านี้อีก
เงียบว่ะพี่ เงียบ
ฟังไม่ทันไง
อ๋อโอเค
บอกว่าเวลามันเร็วใจพวกเราอ่ะไม่ได้เร็วเหมือนเวลานะคะ
ฮะนี่
เข้าใจไหมคะ พวกเราเนี่ยยิ่งกว่าเวลาค่ะ เร็วมาก ไม่หัวเราะก็ไม่ต้องเงียบได้ไหมอ่ะ
อ้าว
เงียบซะแอร์ดังเลย
แต่ว่า คือว่า
ก็ไม่ขำก็ไม่เป็นไรอ่ะ
มัน
ทำไมต้องเงียบประชดกันขนาดนี้ด้วยอ่ะ
พี่เชื่อผมตั้งแต่แรกว่าร้องเพลงก็จบไปแล้ว เชื่อผมว่าพี่ร้องเถอะมันต้องมีตันไงมันต้องมีตัน
เออ ร้องไห้นะคะร้องไห้ทำไมคะ
เอ้า จะร้องไหมเนี่ย
คุณกุลสตรีนี่คุณพี่นี่แฟนคลับของตุ้ยนะ
มา ครับ
คนนี้นะ อันนี้คือที่บ้านนี่เขามอไซค์มาส่งใช่ไหมคะ
ทำไมฮะ
ทำไม
ฮะ
ทำไมฮะ
พี่ว่าสูงมากๆเลยนะ
อ๋อไม่ใช่ครับคุณพี่อยู่สมาคมโต้คลื่นที่พัทยา ไม่ได้มามอเตอร์ไซค์ครับไม่ได้มามอเตอร์ไซค์ไม่ได้มามอเตอร์ไซค์
นี่พี่อย่าว่าอย่างงี้ผมจะยกตัวอย่างแฟนคลับ
ไม่ใช่ของตุ้ยเนี่ยยังนั่งมอเตอร์ไซค์แบบชิวๆยังพอตั้งนะของพี่นี่คือมันหายไปแล้วไง
สักคนหนึ่ง
หายไปไหนครับ
ทำไมข้างหน้ามันหายไปหมดแล้วน่ะ
อันนี้ surf บ่อยครับออกไป
นั่งมอเตอร์ไซค์เร็ว
surf บ่อย
บอกมอเตอร์ไซค์อย่าขับเร็วนะหัวจะผมไม่เหลือแล้วนะคะ อะไรคะ
<laughs> พี่ไม่เป็นไรป่ะ
อะไรล่ะจะร้องเพลงแล้ว ต้องขออภัยด้วยนะคะเล่นๆขำๆนะคะอย่าโกรธนะคะอย่าเคลี้ยงอะไรขึ้นมานะคะ
พี่ก็บอกว่าไม่ค่อยโกรธนะครับเกลียดเลย
เกลียดเลย
ใช่
เอายังคะไม่ใช่พี่จะร้องแล้วแล้วตุ้ยอยู่ไหน
นี่ไงผมก็ยืนอยู่พี่ไม่ลงแล้วสามเพลงใครลงขึ้นลงไป
เอาเลยนะเอาอยู่นี่หมดเลยนะโอเค
อยู่นี่หมดเลยใครร้องใครไม่ร้องอยู่บนนี้แหละอ่ะ
ก็คือต้องอยู่ด้วยใช่ไหม
อยากอยู่
กะไป